Hi Leihua, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys, a video from Ung Ung. Bro, she's giving an interview. Get ready for a big event. Okay, reveals plans to move into new houses. New house. Okay, 2025. Excited to act in the movie. Bro, he acts on a movie? Oh my god, let's watch quickly.
สู้เกินง่วงไหมง่วงไหม
ง่วง
She's so beautiful. Oh my god.
แป๊บนึงแป๊บนึงรอพี่เขาก่อน
Hi. Okay, there's so many
ไปนะ อ่ะ
microphone here.
อุ๋งอิ๋งวันนี้เป็นไงบ้าง
Oh my god.
ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะเนาะในการเปิดกองของค่ายอ้อแล้วก็มีความสุขค่ะที่เห็นพ่อพ่อแม่
เออ
FC มาแล้วก็การบวงสรวงวันนี้ก็เป็นไปด้วยดี
อืมตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
Oh my god.
อืมเห็นว่าตื่นตั้งแต่เช้าเลยได้นอนนิดเดียว
ตื่นตั้งแต่เช้าแน่นอนแค่3 ชั่วโมงเอง
เออ
Okay.
เป็นหนังเรื่อง แรกของเราด้วยใช่ไหมเนี่ย
It's cute.
แม่นค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลย
3 hours. Oh my god.
ค่ะที่ร่วมแสดงกับพี่ๆ
เออแสดงว่า
แล้ว เราต้องทำการบ้านหนัก
อืม
หนัก
Nah.
ในบทอ่ะบอกได้ใช่ไหม
ได้นิดนึง
อันนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ในบทอ่ะมันจะมีแบบให้หนูเป็นลำนั่นลำนี่บ้างแต่คือ
อ่า
การที่หนูต้องแบบทำการบ้านเยอะๆอย่างนี้คือมันหนักมาก
Okay.
อืม
แล้วก็คือทั้งเราทำงานตอนกลางคืนแล้วต้องมาอ่านบทด้วย
เอาเวลาไหนไปซ้อมการแสดง
ก็กระจำเพิ่นมาแหละค่ะ
Okay.
<laughs> อ๋อเราเน้นครูพักรักจำดูในทีวี
ทั้งดูในทีวีแล้วก็
ตามไปถ่าย MV อะไรอย่างนี้เราก็เห็นเขาอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ มันก็มีแบบหนูแสดงแบบ
เออเราก็เคยแสดงมาก่อนด้วยละคร
ก็ไม่ใช่ละครค่ะอันแบบ
Okay.
เป็น
MV เออ
MV
MV
It's not that.
MV
Oh.
อาจสิเอาแบบ
Yeah.
ในบทบาทของ MV มาแน่หน่อยนึงก็ได้
มันแตกต่างกันยังไงระหว่างแบบการแสดงใน MV กับเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายเป็นภาพยนตร์แล้ว
<laughs> มันน่าจะแตกต่างอยู่จ้ะ
That's cute smile.
<laughs> เอ
Oh my.
อ
มันแอบกังวลไหมว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
กังวล หนูกังวลอีหลีค่ะเรื่องนี้เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำมาเต็มที่ไหม
อืม เออ
พอนักแสดงร่วมคือแบบพี่
มีแต่ตัว
แม่นค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่
ใหญ่ๆเออ
She's cutest.
ที่เราชื่นชอบ
มีแต่รุ่นใหญ่ๆค่ะแล้วหนูเป็นรุ่นเล็กที่สุด อ่ะ
Oh my god.
<laughs> เออสร้างเรียกว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
มากๆคุณได้มีโอกาสได้ไปเรียน acting เพิ่มเติมไหมแบบก่อนหน้านี้เราบอกว่าอาจจะต้องมีเข้าคอร์สเรียน acting อะไร
ก็น่าจะมีค่ะ
อืมจริงๆแล้วซีนพรุ่งนี้มีเราไหม
น่าจะมี
ซีนพรุ่งนี้ที่เราจะเปิดกล้องถ่ายวันแรก
ซีนพรุ่งนี้มีเราไหมซีนพรุ่งนี้เปิดกล้อง
Okay.
อันนี้ต้อง
รอติดยังไม่รู้
รอติดตามก่อน
เออ
แต่คืนนี้มีเราแน่นอน
มีค่ะ
อืม
ไม่กล้า
มีสาวน้อยที่ไหนมีอุ๋งอิ๋งที่นั่นค่ะ
เออเรา อย่างที่ตอนอ่านบท
Okay.
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเนี่ยแบบบทบาทที่เราต้องรับอะไรเงี้ย
หนูขึ้นเลยว่าแม่สาธุสาธุเด้ออย่าใส่ให้หนูเว้าหลายเด้อ
<laughs> เยอะไหมบทเราที่เรา
Oh my god.
บทพูดเยอะเหรอ
ก็ นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
แต่จำได้เนาะ
ก็จำได้นิดหน่อย
<laughs> เอ
Oh my god.
อ
ก็ได้อยู่
ได้
อืมมันเป็น character ที่เราอยากจะเล่นเลยไหม
อันนี้ไม่เป็น character แบบเป็นตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวของเจ้าของเลยค่ะเล่นเป็นตัว
เออ
เองเลย
Knock on ink.
แสดงว่าก็ไม่ยาก
ก็ไม่ยาก
<laughs> เออ
Wow.
แต่ก็ไม่ง่าย
แล้วก็ไม่ง่ายด้วย
Oh, okay, it's not difficult, huh?
พูดถึงอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นบ้านใหม่
Ooh.
ขึ้นบ้านใหม่
แล้ว อืม
ก็
Wow.
ขึ้นบ้านใหม่วันที่1 มกราคม
อ่าเป็นไงบ้าง
Bro, new house.
ตื่นเต้นอยู่ค่ะแอบตื่นเต้น
เออ
บ้านหลังแรกกับน้ำพักน้ำแรงเรา100%
Wow.
แมนค่ะ
อืมจริงๆมันเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 99%
โอ้อีก1%คืออะไรที่เหลือ
Okay.
ขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
<laughs> ขึ้นมาปุ๊บจะ100%ทันที
<laughs>
ใช่
เออ จะได้
เราเตรียมอะไรไว้บ้างในวันนั้น
คือที่แรกก็ไม่ได้เตรียมอะไรมันมีแค่รถแห่ใช่ไหมวันที่1แล้วที่นี่คิวงานมันหลุดวันที่ 31 ก็เลยเอาวง
เออ อ่า
Okay.
ใหญ่ไปลงที่บ้านเป็นวันที่31เลย
อ๋อก็แสดงว่าขึ้นบ้านใหม่จะได้ดูหมอลำ
ใช
แบ่บเต็มวง
ขึ้นบ้านใหม่วันที่1แต่ว่าวันที่31เอาไปลงมันแบบ
ก็คือเขาดาวไปพร้อมกันเลย
เขาดาวไปด้วยกัน
อืม
ใช่
แบบเตรียมก่อนขึ้นบ้าน ใหม่
I get it.
อืม
แต่วันที่1มีรถแห่ด้วย
Bro, she's so cute. Oh my god.
ภูมิใจ แค่ไหนบ้านใหม่ของเราแบบ อีกนิดเดียวแล้วจะได้
จะได้อยู่ละ
<laughs> จะได้อยู่แบบเต็มเต็ม
ดีใจค่ะดีใจดีใจแล้วก็แอบกังวลอยู่แบบ
And you.
อย่าแม่บ่ขึ้นไปอยู่แล้ว
ทำไม
แกบอกว่ามันหลังใหญ่แกไม่กล้าไปขึ้นแกเคยอยู่หลังเล็กอย่างเงี้ย
เออเออ อ่า
Ah.
ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูบังคับให้ขึ้นไปอยู่
เออเออเออแกจะต้องแบบลงมาอยู่คือ ลงข้างล่างแบบแกปกติแกอยู่ข้างล่าง
เป็นบ้านหลังเล็กหลังแรก
Okay.
เป็นบ้าน
ที่แรกอ่ะแกอยากอยู่อย่างนั้น
อืม
Ah.
แต่ทีนี้หนูว่าของมันเยอะหนูก็เลยทำบ้านหลังใหญ่
อืม
เห็นว่ามีออฟฟิศในบ้านด้วย
เออ
Okay.
อันนี้เอาไว้ทำอะไรแบบแรก
โกดังเสื้อ
มันมีของที่พ่อแม่ FC เอามาให้หลายค่ะ
อืม
หนูก็เลยตัดสินใจทำหลังใหญ่แล้ว
Hmm.
อืม
ก็เอาของที่พ่อแม่
Okay.
FC ไป ที่เอามาให้อ่ะ เอาไปโซ่เอาไปใส่
Hmm. Oh.
เออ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 ก็แสดงว่า
ตู้มันสิน่าจะ
สมาชิกในบ้านนอนห้องรับแขกแต่ว่าของคือยัดห้องต้องนอน
ไม่มันมีห้องแยกห้องอยู่เป็นห้องหนูห้องพ่อแล้วก็ห้องละ
เออ มีทั้งหมดกี่ห้องมีทั้งหมด
3 ห้องค่ะ
Hmm.
อ๋อแต่ก็แยกสัดส่วนชัดเจน
Mm.
แม่นะคะ
กับงบประมาณที่บานปลาย
แล้วก็
เยอะ
<laughs> หมดสุทธิไปเท่าไหร่จ๊ะ
Oh my.
ก็ประมาณ 8-9 ล้าน
โอ
Hmm.
้ มีต่อเติมเพิ่มเติมอะไรอีก
I see.
น่าจะมีค่ะน่าจะ
ก็ยังไม่สุด
ยังไม่สุด
เออแล้ว
แล้วเรา request อะไรแบบอยากได้อะไรเป็นพิเศษในบ้านหลังเนี้ย
Hmm.
ไม่มีแล้วค่ะ
เต็มแล้วเนาะหมดแล้ว
เต็มแล้ว
Wow.
<laughs> เออ
หมดแล้วไม่มีแล้วคือไม่มีความอยากได้หรือไม่มีอะไร
Cat!
ไม่มีที่จะเติมแล้วค่ะ
เพราะมันแน่นแล้ว
<laughs> นอกจากซื้อที่ดินใหม่
Oh my god.
ใช่อยากได้ตอนนี้คืออยากได้ที่ดิน
อืม
แต่ว่าต้องเก็บตังค์ก่อน
Mm.
โซนไหนใกล้ๆบ้านเราไหม
Yeah.
ได้ทุกโซนนะคะ อันนี้ต้องถามแม่ก่อน
เออจริงๆเราเก็บเพื่อไม่เป็นแบบอสังหาเก็บไว้เองหรือว่าอะไร
ต้อง ใช่ต้องป รึกษากับแม่ก่อน
อืม
อืม
Okay.
ที่ดินคือที่ดินเปล่าหรือที่นา
เป็นที่ดินที่หน้าอะไรก็ได้
อืมเก็บไว้อย่างนี้เนาะ
Lady Society.
ไว้เก็งกำไร อุ้ยแสดงว่าตอนนี้เราความคิดเราคือแบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากๆ
No.
เลย
Oh my god.
แบบว่า เริ่มที่จะแบบ หันมาเรื่องเออ
เก็บเงินเก็บ สมบัติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยากได้เป็นของตัวเอง
เออ อืมคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างเขาแบบ
เพราะพ่อกับแม่ก็บอกว่าให้เก็บให้หาให้เก็บ
Huh.
อืมอืมอืม
Okay.
อ๋ออีกนิดนึงอืม ให้เก็บเยอะๆ
เก็บไว้เยอะ
เออก็รอเก็บเงินตอนนี้เตรียมซื้อที่ดินเก็บไว้เยอะแค่ไหนละ
No.
ๆโอ้ยอันนี้ยังไม่รู้เลยค่ะ
Yeah. It's exciting.
เออ
ต้องหาตังค์ก่อน
เออ
อันนี้ต้องหาตังค์ก่อน
Mm.
เราคาดหวังไว้สักกี่ไร่ดี
ไม่คิดเหมือนกัน
100 ไร่เนาะ
<laughs>
<laughs>
Uh-huh.
ก็ให้เราติดตามเท่านั้น <laughs> เออโอเคไหม
ได้ค่ะ
โอเค
โอเค
สำหรับ
Okay.
การสร้างนะครับของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับจะเรียงแถวเข้ามานะครับจะเป็น
Where are we now? Bro, she looks stunning.
เรียงจากด้าน ซ้ายขวาไปซ้ายนะครับเพื่อที่จะได้การจราจรไม่ติดขัดนะฮะนะครับรับจากทางด้าน ขวามือนะครับแล้วก็เดินออกทางด้านซ้ายนะครับ อ๋อ เอายังไงดี
Okay.
เอาไม่เป็นไรครับ
Wow.
ต้องอย่างนี้นะครับต้องออกขวาแล้วเพราะ ว่า
Bro, those people, other casters
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
from movie?
ใช่ถูกแล้ว ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ผ่านแล้วค่อยออกด้านนี้ไปเพราะว่าท่านพ่อครูประเสือนะครับ
Oh my god.
แรกผูกข้อมือก่อนนะครับแล้วก็นะครับ รับน้ำมนต์นะครับแล้วก็ออกขวาไปเลยฮะโอเคต้องแบบนี้ฮะ
Wow. What's height her? She's over the 160 or what? Okay, they are praying. Okay. Okay. That lucky things, right?
Wow. What is the, oh my god. Ah, I know him. Wow. Wow. She's cute. Oh my god. <laughs> Oh my god. Okay. That was nice video. Anyway, I late so sissy. You saw it. Yeah, right here. Right here. Anyway, guys, if you guys want to about her, please comment down below and take care of yourself, guys. Bye bye.